สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงทิดบ้วนบอกกล่าวผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์ท่านผู้ชมครับ วันนี้ เวลาเรามีที่เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงบ่อน้ำครับท่านผู้ชมครับ และก็มีบ่อน้ำแต่หลายคนบอกไม่รู้จะบริหารจัดการบ่อน้ำยังไงให้มันเป็นลักษณะบ่อที่มีประโยชน์สวยงามแล้วก็เลี้ยงปลาได้ท่านผู้ชมที่เคารพครับเอาอย่างนี้ก่อน เวลาท่านมีบ่อ นะฮะทัศนียภาพเราอาจจะมีมุมหนึ่งเป็นอาคารที่เรานั่งอยู่ริมบ่อรอบบ่อครับให้ปลูกไม้ใหญ่ ให้ปลูกไม้ใหญ่นะครับรอบบ่อเลยครับ เวลาท่านเดินไปเนี่ยก็จะมีร่มเงาให้เราได้นั่งสบายๆและที่สำคัญไม้ใหญ่ที่ขึ้นคลุมเนี่ยมันจะลดการชะล้างจากฟ้าฝนที่ตกลงมาและจะไม่มีวัชพืชขึ้นเยอะนักเพราะถ้าเราปล่อยไว้โล่งๆเนี่ยสุดท้ายรอบบ่อมันมีแต่หญ้าหรือมีแต่วัชพืชเราก็ปลูกไม้ใหญ่ให้ได้ทัศนียภาพทีนี้บ่อที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นบ่อลักษณะนี้ครับ มีทางน้ำไหลเข้า แล้วก็มีทางน้ำไหลออก แต่ถ้าเผื่อว่าบ่อที่น้ำเข้ามาแล้วเป็นน้ำนิ่งๆน้ำนิ่งจะกลายเป็นน้ำเน่า เพราะน้ำนิ่งจะไม่มีออกซิเจน เพราะสิ่งจำเป็นก็คือท่านจะต้องทำให้ น้ำเนี่ยเคลื่อนตัว จะเป็นเครื่องตีน้ำหรือจะเป็นการทำน้ำพุทำน้ำตกอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เกิดฟองอากาศ นะฮะหรือในบ่อนั้นถ้าเผื่อเรามีสักบริเวณหนึ่งที่เราเอาสาหร่ายแต่ไม่ให้กระจายไปทั่วบ่อนะครับเอามากักเก็บไว้ในกระชังอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่จะให้เพิ่มออกซิเจนในน้ำก็เป็นได้แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นบ่อก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้ทีนี้ปลาที่เราปล่อยไปเนี่ยก็ควรจะมีปลานิลเป็นองค์ประกอบเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นปลากินพืชถ้าในบ่อมีสาหร่ายเยอะแยะเกินไปหลายคนแก้ปัญหาไม่ตกโอ้โหสาหร่ายเต็มบ่อเลยอาจารย์ทำไงอย่างนี้เราก็ปล่อยปลาตะเพียนลงไปครับปลาตะเพียนก็จะไปกินสาหร่ายเหล่านั้นก็หวังว่าบ่อก็จะเป็นพื้นที่ที่สร้างความชุ่มเย็นให้กับท่านนะครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด